โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition to be Show ขอส่งผลงานล่าสุดแบบแหมช่วงนี้จะเป็นชุดรับขวัญเยอะหน่อยนะครับ เพราะมีการออกรถใหม่กันทีๆเลยทีเดียว เซตนี้ถือเป็นชุดรับขวัญอีก 1 เซตนะครับ ให้กับเจ้า Adventure สายลุย นี่จะเรียกว่าเป็น sport adventure ก็คงไม่ผิดอะไรนะครับ เจ้า Kawasaki Versys 650 รหัสนี้นี่ เรียกว่าไว้ใจได้เลยทีเดียวสำหรับการขับขี่ท่องเที่ยวเดินทาง และใช้งานในเมืองใช้งานในชีวิตประจำวันนั่นเอง ถ้าใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน และ สามารถที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปได้ด้วยในตัวนะครับ นี่เลย รหัสนี้ถือว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียว Kawasaki Versys 650 นี่ ดูไกลๆดูแบบผ่านๆนั่นเพื่อนนะ หน้าตาของเขาเนี่ยก็คือล้อมาจากรุ่นพี่ใหญ่ก็คือเจ้า Kawasaki Versys 1000นั่นเอง โดยเฉพาะจมูกหน้า นี่ ถ้ามองแค่นี้นี่มันคือตัวพันเลยนะ Versys 1000นี่ครับ เท่ๆแบบนี้เลยทีเดียว อ้าว ชุดนี้เราเรียกว่าเป็นชุดรับขวัญอีก1เซต นั่นเพื่อนนะก็คือใส่ของจำเป็นจำเป็น และเอาไว้ป้องกันโดยขณะที่ ในระหว่างที่ขับขี่ท่องเที่ยวและขับขี่ใช้งานในเมืองนั่นเองคราวนี้จะใส่อะไรเข้าบ้างไล่เรียงกันนิดนึง นะครับ อย่างแรกก่อนนะกันลืมเป็นของจริงๆแล้วไม่ใช่ของใหม่แต่เป็นของที่ เรียกว่านานๆเราจะได้มีโอกาสได้ติดตั้งกันทันทีนะครับ แต่เป็นของพรีเมียมพรีเมียมเลยนะ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นการ์ดแฮนด์นะเพื่อนนะการ์ดแฮนด์ตัวนี้เป็นงานของ Barkbuster แท้ๆนะครับ ตัว Barkbuster เนี่ยดูด้านนี้ นะครับ ตัว Barkbuster เนี่ยก็จะมีโครงเป็นโครงอลูมิเนียม แบบนี้ครับ ตัวโครงอลูมิเนียมเนี่ยจะช่วยป้องกันเรื่องของนิ้วเราเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ และล้มไถลนะตัวนี้ป้องกันได้อย่างดีเลยทีเดียว ในขณะที่นอกเหนือจากตัวอลูมิเนียมกาดตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะมีใบปิด ด้านหน้าครับ นี่ฮะตัวนี้เรียกว่าใบปิด ตัวใบปิดตัวนี้จะเป็น 2 ชั้นนั่นเพื่อนนะเป็นแบบชั้นแบบปกติ แล้วก็มีชั้นบนขึ้นมา เพื่อที่ป้องกันเรียกว่าป้องกันลมนะครับ หินแล้วก็เศษกรวดเศษดินนะครับ ที่ระหว่างขับขี่จะมาปะทะกับ มือของเรานั่นเองนิ้วของเราระหว่างขับขี่ช่วยได้มากเลยทีเดียว และที่สำคัญคือเขาดูหล่อดูแบบ พรีเมียม ดูหนาเลยทีเดียวนี่ฮะ ระยะการเลี้ยว อันนี้เป็นตัวโครงขาตรงรุ่นของ Versys 650 ระยะการเลี้ยวนี่ฮะ ถ้าใส่ชิวเดิมไม่มีปัญหาแน่นอนนี่ครับ แต่ถ้าเป็นชิวแต่งก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีว่าชิวแต่งเป็นของยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะครับแล้วมีปีกขึ้นมาถึงบริเวณนี้หรือเปล่า เพราะถ้าชิวแต่งแล้วมีปีกมาบริเวณนี้ก็อาจจะต้อง modify ตัวชิวกันนิดนึงนี่ฮะ โอเคน็อตที่ให้มา Barkbuster ให้มาเป็นน็อตสเตนเลสนั้นเพื่อนนะแล้วก็ clamp ที่ให้มาเป็น clamp อลูมิเนียม CNC สวยๆแบบนี้เลย สองฝั่ง โอเคอ่ะสำหรับ item ถัดมาก็คือจะเป็นในส่วนของตัวชาร์จเราเรียกว่า two way charger นะครับ two way charger มองเห็นไหมย้อนแสงไหมขอดูดิ เข้าไปใกล้เลยเข้าไปใกล้ โอเคนี่ฮะ two way charger ของ KEWIG นะครับตัวนี้เรียกว่าพรีเมียมเลยทีเดียว ดูเต็มๆครับตัว KEWIG two way charger ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวพอร์ต2พอร์ตด้วยกันก็คือเป็นพอร์ต Type C แล้วก็ USB ถือหน่อยนะครับพอร์ต Type C และ USB สำหรับการชาร์จ นะครับนี่ฮะ ฝาปิดกันน้ำที่ผมชอบก็คือฝาปิดกันน้ำเนี่ยเป็นแบบจุกปิดเข้านั้นเพื่อนนะนี่ฮะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะป้องกันได้ดีเลยทีเดียวตัวของเขา body ของเขาเนี่ยกันน้ำระดับ IP68 นะครับแต่เวลาใช้งานจริงก็ไม่แนะนำให้เอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมาฉีดที่ตัว body เขาไม่แนะนำเลยนั่นเองนะครับนี่ฮะที่สำคัญเจ้า two way charger ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่เราได้ด้วยนะครับโดยเพื่อนๆมีตัว power bank นะครับก็เอา power bank เนี่ยมาเสียบนะครับ เสียบที่ Type C หรือ Type USB ก็ได้นะครับเพื่อเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์เราในขณะที่ มอเตอร์ไซค์เราแบตหมด จึงเรียกว่าเป็น two way charger ด้วยกันนะครับแล้วก็พลังงานที่เขาจ่ายให้กับอุปกรณ์เวลาเรามาชาร์จเนี่ยพลังงานเขาจ่ายมาถึง100 วัตต์เลยทีเดียว มีเขียนไหมอ๋อมีเขียนอยู่ที่กล่องโอเคตัวพลังงานของเขาอยู่นี่นะครับ จ่ายพลังงานมาถึง100 วัตต์ นี่เลยก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่าเลยทีเดียวตัวนี้คุ้มมากๆ body ก็สวยงามเป็นอลูมิเนียม CNC งานเนี้ยบเลยงานเนี้ยบมากๆนะครับโอเคไล่ลงมา ตีนเป็ด นะครับตีนเป็ดเป็นงานของ SRC นะครับอลูมิเนียมนี่ฮะ โอเคสวยๆเลย โอเค Crash Bar ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็จะเป็น Crash Bar ของ SRC SRC ทำ Crash Bar ให้กับ Versys 650 ปี 2000 โฉมนี้บังเอิญเรียกว่าเป็นโฉมปี 2025 นะครับสีเสืออะไรเขาเรียกว่าเป็น 2025 แต่เรายังอยู่ที่ปี 2024 กันอยู่นะวันนี้ที่รีวิวตัวนี้เนี่ยโฉมของเขาเนี่ยออกแบบดีไซน์ใหม่หมดนะครับตัวขายงขายึดจุดยึดใหม่หมดเลยนะครับจะเป็นลักษณะการคุมในส่วนของ ชุด body ด้านบนซะมากนะครับส่วน body ด้านล่างนะครับจะไม่มี คร่อมมาที่ตัวไฟเลี้ยวแบบนี้ นะครับ SRC จุดดีของจุดข้อดีของเขาข้อเด่นของเขาเลยก็คือรอยเชื่อม นะครับรอยเชื่อมต่างๆมาตรฐานส่งออกนะครับน็อตให้มาเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดประกับกันสไลด์ นะครับตัวนี้ประกับกันสไลด์ให้มาข้างละ1จุด นี่เลยโอเค การ์ดหม้อน้ำนะครับ ตัวการ์ดหม้อน้ำก็เป็นงานของ SRC เช่นกันตรงรุ่นให้กับ Versys โฉมปัจจุบัน 2025 24 25 นี่เลย แล้วก็ตัวหล่ออีกหนึ่งตัวก็คือตัว การ์ดไฟหน้านะครับ ตัว แครชบาร์ พอใส่ แครชบาร์ แล้วใส่การ์ดแฮนด์แล้วเนี่ยนะครับ มันจะไปรับกับ ไปรับเข้ากันเป็นเซตเดียวกันและดูแกร่งดูบึกบึนขึ้นเลยทีเดียวก็คือต้องเสริมด้วยการ์ดไฟหน้า การ์ดไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นงานของ SRC อีกเช่นกันนะครับทำมาตรงรุ่นให้แบบนี้เลย ถือว่าหล่อลงตัวแล้วก็จบเลยทีเดียวอ่ะสนนราคานะครับเซตนี้ทั้งชุดนะครับก็จะมีในส่วนของการ์ดแฮนด์นะครับ แครชบาร์ การ์ดไฟหน้าการ์ดหม้อน้ำตีนเป็ดนะครับถือว่าเป็นชุดรับขวัญอีก1เซต1รุ่นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปราคารวมไว้ให้ว่าแต่งแบบนี้นะครับรับขวัญแบบนี้เนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะ list รายการแต่ละ item ไว้ให้ด้วยใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ list รายการไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วโอเคขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ